ความเป็นไปได้ยากภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสําคัญความข้อนี้ว่าอย่างไรฝุ่นนิดหนึ่งที่เราช้อนขึ้นด้วยปลายเล็บนี้กับมหาปัตตพีนั้นข้างไหนจะมากกว่ากันข้าแต่พระองค์ผู้เจริญมหาปัตตพีนั่นแหละเป็นดินที่มากกว่าฝุ่นนิดหนึ่งเท่าที่ทรงช้อนขึ้นด้วยปลายพระนาขานี้ เป็นของมีประมาณน้อยผุ่นนั้นเมื่อนำเข้าไปเทียบกับมหาปัฏพีย่อมไม่ถึงซึ่งการคำนวณได้เปรียบเทียบได้ไม่เข้าถึงแม้ซึ่งส่วนเซี่ยวภิกษุทั้งหลายอุปมาณ้ฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้นสัตว์ที่จุติจากกำเนิดเดรชานไปแล้วจะกลับไปเกิดในหมู่มนุษย์มีน้อยโดยที่แท้ สัตว์ที่จุติจากกําเนิดเดรัจฉานไปแล้วกลับไปเกิดในนรกกําเนิดเดรัจฉานเปลตวิสัยมีมากกว่าโดยแท้ข้อนั้นเพราะเหตุใดเล่าภิกษุทั้งหลายข้อนั้นเพราะความที่สัตว์เหล่านั้นไม่เห็นอริยสัตว์ทั้ง4อริยสัตว์สอย่างไรเล่าสี่อย่างคืออริยสัตว์คือทุกข อริยศาสตจคือเหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์อริยศาสตจคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์อริยศาสตจคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้เธอพึงประกอบโยคกรรมอันเป็นเครื่องกระทําให้รู้ว่าทุกเป็นอย่างนี้เหตุเกิดขึ้นแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ความดับไม่เหลือแห่งทุก เป็นอย่างนี้ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกเป็นอย่างนี้ดังนี้ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไรฝุ่นนิดหนึ่งที่เราช้อนขึ้นด้วยปลายเล็บนี้กับมหาปัตตพีนั้นข้างไหนจะมากกว่ากันข้าแต่พระองค์พูดจเจริญมหาปัตตพีนั่นแหละเป็นดินที่มากกว่า ฝุ่นนิดหนึ่งเท่าที่สรงช้อนขึ้นด้วยปลายพระนาขานี้เป็นของมีประมาณน้อยฝุ่นนั้นเมื่อนำเข้าไปเทียบกับมหาปัตตพีย่อมไม่ถึงซึ่งการคำนวณได้เปรียบเทียบได้ไม่เข้าถึงแม้ซึ่งส่วนเซี่ยวภิกษุทั้งหลายอุปมาณนี้ฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้นสัตว์ที่จุติจากกำเนิดเดรัจฉานไปแล้ว จะกลับไปเกิดในหมู่เทวดามีน้อยโดยที่แท้สัตว์ที่จุติจากกําเนิดเดรัจฉานไปแล้วกลับไปเกิดในนรกกําเนิดเดรัจฉานเปลตวิสัยมีมากกว่าโดยแท้ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าภิกษุทั้งหลายข้อนั้นเพราะความที่สัตว์เหล่านั้นไม่เห็นอริยสัตว์ทั้งสี่อริยสัตว์สี่อย่างไรเล่า สี่อย่างคืออริยศัสตร์คือทุกอริยศสตจ์คือเหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกอริยัสตจ์คือความดับไม่เหลือแห่งทุกอริยศัสตร์คือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้เธอพึงประกอบโยคกรรมอันเป็นเครื่องกระทำให้รู้ว่าทุกเป็นอย่างนี้ เหตุเกิดขึ้นแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ดังนี้